บริเวณถนนศรีณรงค์ตัดกับถนนราชบุตรด้านข้างโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีมีทางม้าลายหลากสีที่สร้างสีสันแปลกตาของประชาชนนักท่องเที่ยวที่ผ่านบริเวณดังกล่าวจนต้องแอบถ่ายรูปลงโซเชียลจำนวนมากซึ่งทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ดำเนินการทาสีทางม้าลายด้วยสีสันสดใสเพิ่มให้ครบทั้งสี่ด้าน นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่าการทาสีทางม้าลายหลากสีในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นการสร้างสีสันอย่างหนึ่งที่ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้คิดเอาไว้ต่อเนื่องจากการปรับปรุงเมืองเก่าก่อนหน้านี้แต่ด้วยบริเวณที่ทาสีปัจจุบันอยู่ระหว่างโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีหน้าสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีและทุ่งศรีเมืองประชาชนเยาวชนนักท่องเที่ยวจะผ่านไปมาจำนวนมากตนเองจึงมองว่าการใช้สีต่างๆหลากสีในการทาพื้นเป็นทางม้าลายน่าจะเหมาะสมจึงได้เริ่มที่จุดนี้เป็นจุดแรกส่วนจุดอื่นๆก็จะมีความแตกต่างกันออกไปโดยจะเน้นไปที่เรื่องของศิลปวัฒนธรรมเพื่อจะดึงให้นักท่องเที่ยวประชาชนได้เข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปส่วนรูปแบบจุดไหนอย่างไรขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจากแบบที่ประชาชนออกแบบส่งเข้ามาเป็นจำนวนมากอีกส่วนที่สำคัญเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมที่จะสนับสนุนความคิดที่หลากหลายความเท่าเทียมกันทางสังคมทางด้านการความเป็นอยู่การรับบริการต่างๆ